หรือ Apple ขอให้ซัพพลายเออร์ Samsung Display และ LG Display พัฒนาแผง OLED แบบไร้ขอบ Facebook ฆ่าไม่ตายหลังผู้ใช้งานทะลุ 3,000 ล้านต่อเดือนในไตรมาสที่ 2 ปี 2023 มือถือเรือธงคืออะไร สเปคแบบไหนถึงจะเรียกว่าเรือธง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือ Apple ขอให้ซัพพลายเออร์ Samsung Display และ LG Display พัฒนาแผง OLED แบบไร้ขอบ มีรายงานมาว่า Apple ได้ขอให้ซัพพลายเออร์ OLED อย่าง Samsung Display และ LG Display ช่วยพัฒนาแผงจอไร้ขอบเพื่อหวังจะให้ iPhone 15 Pro ที่จะเปิดตัวเดือนกันยายนนี้ ลดขอบจอให้บางลงกว่าเดิมอีก และมีแนวโน้มในอนาคตว่า Apple จะค่อยๆ ลดขอบจอลงไปเรื่อยๆ และอาจนำไปสู่การดีไซน์ iPhone รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบเต็มจอ ซึ่งหมายถึงมีแต่จอแสดงผลโดยที่ไม่มีติ่ง ช่องเจาะกล้องด้านบน และกรอบบางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่อุปสรรคที่ดูเหมือนจะทำให้แผงหน้าจอขอบจอบาง หรือไร้ขอบเป็นไปได้ยาก นั่นก็คือกล้องใต้แผงจอ UPC เพราะปัจจุบันชั้นฟิล์มด้านนอกบางไม่พอเพื่อรองรับกล้องใต้จอแสดงผล และมีการห่อหุ้มด้วยฟิล์มบาง TFE ซึ่งปกป้องแผงจอ OLED จากความชื้นและออกซิเจนได้ ซึ่งฟิล์มอนินทรีย์จะกั้นความชื้นและออกซิเจน ในขณะที่ฟิล์มอินทรีย์จะกั้นช่องว่างในฟิล์มอนินทรีย์ด้วย แต่ Apple ก็อยากจะคงไว้ซึ่งหน้าจอแบนๆของ iPhone ซึ่งอาจทำให้จอแบนโดยที่ไม่เหลือโค้ง ตรงขอบด้านล่างได้ยากขึ้น เพราะ Apple ไม่ต้องการจอแสดงผลโค้ง เพราะอาจทำให้แตกหักง่าย อย่างไรก็ตามการทำให้ขอบจอบางลง หรือไร้ขอบจอไปเลย ก็เป็นเทคโนโลยีที่ท้าทายสำหรับ Apple อยู่ไม่น้อย เพราะใช้เวลาพัฒนามาสักพักแล้ว แต่หากทำได้ก็เป็นเรื่องดีที่เราจะไม่ต้องรู้สึกเตะตากับติ่งบนหน้าจออีก ที่มา GSM Arena Facebook ฆ่าไม่ตายหลังผู้ใช้งานทะลุ 3,000 ล้านต่อเดือนในไตรมาสที่ 2 ปี 2023 ถึงแม้ว่า Facebook จะมีคู่แข่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย แต่ก็ยังพูดได้ว่าความแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบฆ่าไม่ตายเลยทีเดียว หลังเมตาเผยผลประกอบการไตรมาส 2 2023 มีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น 3,000 ล้านคนต่อเดือน เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งไม่น้อย ตามรายงานประจำไตรมาสล่าสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ของ Facebook มีผู้ใช้งาน 2.064 พันล้านรายต่อวัน เพิ่มขึ้นจาก 2.037 พันล้านรายในไตรมาสก่อน ส่วนตัวเลขใช้งานประจำทุกเดือน MAUs เพิ่มเป็น 3,030 ล้านบัญชี และถ้าให้รวม WhatsApp Instagram Messenger และ Threads จะมีจำนวนผู้ใช้รวมทุกแอปในเครือเป็นประจำทุกเดือน Family Monthly Active People MAP เพิ่มเป็น 3.88 พันล้านคน เทียบเท่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกเลยทีเดียว ถึงแม้ที่ผ่านมา Facebook จะได้รับความนิยมน้อยลงก็ตาม แต่ส่วนสำคัญที่ยังทำให้เติบโตได้ต่อเนื่องมาจาก Reels ซึ่งเป็นฟีเจอร์คลิปวิดีโอสั้นคล้ายกับ TikTok ที่ Meta พยายามผลักดันอย่างมากใน Instagram และ Facebook จนล่าสุดมีผู้ใช้งานเล่นคลิปไปแล้ว 200,000 ล้านครั้งต่อวัน แถมแอปน้องใหม่อย่าง Threads ก็ทำได้ดีเช่นกัน ตามคำบอกเล่าของ Mark Zuckerberg CEO ของ Meta สำหรับรายได้บริษัทในไตรมาสนี้คือ 31,999 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 11%กำไรสุทธิ 7,788 ล้านดอลลาร์ และรายได้ในส่วนของ Reality Lab เป็นหน่วยธุรกิจเกี่ยวกับ Metaverse ลดลง 39%เป็น 276 ล้านดอลลาร์ เราต้องมาติดตามกันต่อไปว่าในอนาคต พี่มาร์คจะสร้างสรรค์เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ให้เราใช้งานกันอีก หรือพี่แกจะลอกใครอีกหรือเปล่านะ ที่มา TechCrunch Inventor มือถือเรือธงคืออะไร สเปคแบบไหนถึงจะเรียกว่าเรือธง มือถือเรือธงมีแบบไหนบ้าง เชื่อว่าหลายๆ คนดูคลิปวิดีโอรีวิวมือถือ อาจจะเคยได้ยินคำว่ามือถือเรือธงกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งใครที่ติดตามข่าวไอทีอยู่ประจำก็จะรู้ความหมายกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังใหม่อยู่อาจจะงงๆบ้าง สรุปแล้วมือถือเรือธงคืออะไร และการที่จะเป็นมือถือเรือธงได้ต้องมีสเปคอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาช่วยไขข้อสงสัยกันคำว่าเรือธงรู้จักคำว่าเรือธงกันก่อน หากแปลแบบตรงตัวแล้วคำว่าเรือธงแปลมาจากคำว่า flagship ซึ่งเป็นเรือหลักนำทัพในกองเรือรบ และมักจะชูธงชาติไว้ในจุดที่สูงที่สุด และมักสังเกตเห็นได้ง่าย ซึ่งเรือธงนี้มักจะเป็นเรือที่เร็วที่สุด ใหญ่ที่สุด รวมถึงติดอาวุธเยอะที่สุด ในทางธุรกิจคำว่าเรือธงมักจะนำมาใช้กับสินค้าที่ดีที่สุด ราคาสูงที่สุด ใส่เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่จัดเต็มสุด และแม้กระทั่งใช้เรียกสินค้าที่เป็นตัวทำรายได้หลักให้กับบริษัท ซึ่งคำนี้ไม่ได้ใช้กับแค่สินค้าเท่านั้น ยังใช้เรียกหน้าร้านค้าหลัก flagship เป็นสาขาใหญ่สุด ของครบที่สุดเป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวแบรนด์ ดังนั้นมือถือเรือธงที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือมือถือตัวท็อปรุ่นชูโรงของแต่ละแบรนด์ที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มที่สุดดีที่สุดเท่าที่แบรนด์จะทำได้นั่นเอง จะเป็นมือถือเรือธงได้จะต้องมีอะไรบ้าง ชิปต้องแรงที่สุด ใหม่ที่สุด ชิปเซ็ตประมวลผลถือเป็นหัวใจหลักที่สำคัญที่สุดของมือถือ และแน่นอนว่าจะเป็นมือถือเรือธงได้ จะต้องใช้ชิปที่ดีที่สุดและใหม่ที่สุดของปีนั้นๆ เพื่อจะได้ขับประสิทธิภาพโดยรวมของตัวเครื่องออกมาได้อย่างเต็มที่ เพราะชิปรุ่นใหม่มักมีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่ม core ประสิทธิภาพ และ core ประหยัดพลังงาน หรือเร่ง clock speed ให้แรงกว่าเดิม และมักจะใส่ชิปประมวลผลกราฟิก GPU ตัวใหม่มาให้ด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีการอัปเกรดให้รองรับเทคโนโลยีเชื่อมต่อไร้สายที่เสถียรกว่าเดิม ทำให้ซีรีส์มือถือเรือธงยังคงสดใหม่ ถึงแม้ในด้านดีไซน์จะไม่ค่อยเปลี่ยนมาก ซึ่งหากสังเกตดูแล้ว มือถือเรือธง Android ทุกแบรนด์มักจะมาพร้อมกับชิป Qualcomm Snapdragon 8 Series และ MediaTek Dimensity 9XXX ซึ่งถือเป็นซีรีส์ที่สูงที่สุดในตลาด ส่วนในฝั่ง iOS ต้องเป็นชิป Apple Bionic ที่รหัสใหม่ที่สุด กล้องที่ดีที่สุด กล้องถ่ายภาพถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายหลักของมือถือเรือธง หากจะได้ชื่อเป็นมือถือเรือธงรุ่นท็อปในยุคนี้ จะมีชุดกล้อง 3 ตัว ประกอบด้วย กล้องหลัก บวก กล้อง ultra wide บวก telephoto และส่วนใหญ่จะต้องมีระบบกันสั่นแบบไฮบริด OIS บวก EIS เป็นไฟบังคับ อย่างในปีนี้เซ็นเซอร์กล้องหลักที่ได้รับความนิยมที่สุดในปีนี้คงหนีไม่พ้น IMX 989 จาก Sony ที่มีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ถึง 1 นิ้ว ถ้าเซ็นเซอร์ไม่ใหญ่ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงๆระดับ 200 MP ส่วนด้านซอฟต์แวร์ก็ต้องใส่ฟีเจอร์มาแบบครบเพื่อรีดคุณภาพของฮาร์ดแวร์กล้องให้ได้มากที่สุด ในยุคนี้หลายๆ คนจึงได้เห็นแบรนด์มือถือเรือธงมาจับมือกับแบรนด์กล้องระดับหรู เช่น Zeiss Hasselblad Leica เพื่อช่วยการปรับจูนซอฟต์แวร์กล้องให้ได้ภาพที่ใกล้เคียงระดับ DSLR มากที่สุดให้สมกับคำว่าเรือธงนั่นเอง จอต้องดีที่สุด แน่นอนว่ามือถือเรือธงต้องมากับจอแสดงผลที่คุณภาพดีที่สุดในตลาด ซึ่งในยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าชนิดแบบจอ OLED ถือเป็นที่สุด ทั้งเรื่องสีสันความสว่าง แต่อย่างไรก็ตาม มือถือเรือธงจะไม่ได้ใช้จอ OLED เกรดเดียวกันกับมือถือราคาถูกๆ เพราะรุ่นเรือธงจะต้องมากับเกรดที่สูงที่สุดเท่าที่จะจับใส่มือถือได้ ในส่วนของมือถือแบรนด์อื่นๆ panel ที่เป็นที่สุดตอนนี้คือ AMOLED E6 ที่นอกจากจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี LTPO แล้ว ยังสามารถเร่งความสว่างให้สูงมากๆ นอกจากนี้จอแสดงผลในมือถือเรือธงมักจะมาพร้อมกับมาตรฐานสีที่เที่ยงตรง และมักจะรองรับ HDR10 บวกและ Dolby Vision ด้วย วัสดุต้องดีที่สุดในมือถือเรือธงยุคนี้แทบไม่มีบอดี้พลาสติกให้เห็นกันอีกต่อไป เพราะอาจทำให้ภาพลักษณ์ความเป็นที่สุดหายไป โดยส่วนใหญ่มือถือเรือธงจะใช้วัสดุฝาหลังที่เป็นกระจกทนรอยขีดข่วน เล่นลวดลาย texture ต่างๆ ตามราคาของตัวเครื่อง หรือใช้วัสดุโลหะแบบ unibody ดูเป็นชิ้นเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ